คุณผู้ชมไปที่ภูเก็ตหน่อยมีดราม่าเกิดขึ้นทัวร์ลงไม่ใช่ทัวร์นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบนั้นนะคะทัวร์ไทยนี่แหละค่ะไปลงที่ตำรวจเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาเช่าสกูตเตอร์ขับขี่แล้วโดนตำรวจจับกุมค่ะมีภาพเห็นชัดเจนเลยช่วงที่ตำรวจนั้นเข้าไปคุยกับทางนักท่องเที่ยวเขาก็งงกันนะคะว่าอ้าวแล้วเราขี่สกูตเตอร์มันผิดยังไงอ่ะ
ครับ อ๋อ เอ๊ย ขี่บนถนนใหญ่ อันนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย
เออ
นักท่องเที่ยวอาจจะไม่รู้
ใช่แล้วทีนี้เนี่ยถ้าหากว่านักท่องเที่ยวผิดจริงๆขี่สกูตเตอร์ไม่ได้คุณต้องย้อนกลับไปจับร้านปล่อยเช่าหรือเปล่า
อาใช่
เพราะชาวต่างชาติเขาอาจจะไม่รู้กฎหมายไทยเขาเห็นว่าร้านเปิดให้เช่าได้เขาก็เช่ามาขับขี่ภาพวงจรปิดนี้แหละค่ะที่เห็นว่ามีนักท่องเที่ยวหลายคนเริ่มใช้สกูตเตอร์ในการสัญจรที่จังหวัดภูเก็ตก็มีคนใช้รถใช้ถนนเขาร้องเรียนไปยังขนส่งจังหวัดกับตำรวจที่นั่นนะคะว่าเขาเกรงว่าจะเกิดอันตรายเนื่องจากว่าอุปกรณ์ส่วนควบมันไม่ครบและสกูตเตอร์เนี่ยมันช้ามากถ้าเทียบกับความเร็วของรถชนิดอื่นที่วิ่งอยู่บนถนนเดียวกันตำรวจก็เลยไปยึดสกูตเตอร์แล้วก็ตักเตือนนักท่องเที่ยวไปแต่อีกมุมนึงคนเขาก็กลัวว่าจะเสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเพราะชาวต่างชาติเขาก็ไม่รู้กฎจราจรบ้านเราอยู่แล้ว
ครับ เออใช่
และเขาเช่ามาจากร้านที่ปล่อยเช่าที่เป็นคนไทยนี่แหละปล่อยเช่าอีกทีนึง
แล้วใครจะไปคิดว่าไอ้ร้านปล่อยเช่ามันปล่อยเช่าสิ่งผิดกฎหมายให้เราอะ ถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวอะ
ทัวร์ไปลงตำรวจเลยค่ะว่าเอาคุณจับไม่ถูกจุดคุณเกาไม่ถูกที่คันพอทัวร์ลงแบบนี้ล่าสุดนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตเรียกประชุมโรงพักในพื้นที่จังหวัดนะคะแล้วก็ชี้แจงถึงเรื่องสกูตเตอร์ที่เกิดขึ้นในกรณีชาวต่างชาติถ้าเจอเขาขี่ก่อนนะบอกกับผู้สื่อข่าวเราว่าเข้าไปตักเตือนแล้วก็บอกไปว่าตามกฎหมายไทยกฎหมายจราจรเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะมันอาจจะเกิดอันตรายกับผู้ใช้รถใช้ถนนถ้าคุณเอามาขับขี่ในเส้นทางหลัก
เออ อืม
สองก็คือไปเรียกร้านปล่อยเช่าสกูตเตอร์มาทำความเข้าใจและทำข้อตกลงรับทราบข้อกฎหมายว่าจริงๆแล้วไม่สามารถปล่อยเช่าแบบนี้ได้เพราะว่าพอไปตรวจสอบกับพรบรถยนต์แล้วสกูตเตอร์เนี่ยมันเข้าข่ายเป็นรถจักรยานยนต์แต่ทีนี้จดทะเบียนเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เพราะว่าอุปกรณ์ส่วนควบมันไม่ได้เป็นแบบมอเตอร์ไซค์
ครับ
มันไม่ครบเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะเอามาใช้บนทางสาธารณะได้ฟังคำชี้แจงจากทางผู้บังคับการจังหวัดภูเก็ตค่ะ
อืม
ใหญ่เนี่ยจะเป็นชาวต่างชาติที่เอามาขับขี่ครับ ก็ปรากฏว่า พอเราเจอนะครับ เราก็มีการ ตักเตือน ผู้ขับขี่นะครับว่าการกระทำอย่างเงี้ยมันมันไม่ถูกนะครับ มันเป็นการกระทำที่มันผิดกฎหมาย เนื่องจาก สกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่สามารถเอามาใช้ในทาง ในทางก็คือทางที่ใช้ในการสัญจรไปมาของ ในพรบจราจรได้นะครับ ซึ่งมันผิดนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเราพอเราตักเตือนแล้วเนี่ยนะครับ เราก็สอบถามว่าเอามาจากไหนครับ ก็เลยทราบว่ามีผู้ให้บริการอยู่นะครับ ก็เลยสั่งการให้ทางสภ.ป่าตองเนี่ยนะครับ เรียกผู้ ผู้ที่ให้เช่าสกูตเตอร์เนี่ยนะครับมาทำความเข้าใจส่วนใหญ่
เอาแล้วเอาไปใช้ที่ไหนได้
อ๋อ
ใช้ในรีสอร์ทในโรงแรมในพื้นที่จำกัดอันนี้พออนุโลมให้ได้อยู่แต่ถ้ามาขับขี่บนทางถ้าเจอนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งเขาจะเตือนชี้แจงข้อกฎหมาย
ครับ อืม ครับ
อันดับสองก็คือเรียกผู้ประกอบการปล่อยเช่าเนี่ยแหละมาทำความเข้าใจกันว่าไม่สามารถปล่อยให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเอามาใช้บนทางสาธารณะได้จะเกิดอันตรายค่ะ
จริงๆต้องจับที่ร้านด้วยนะ
อืม
โอ้เพราะนักท่องเที่ยวใครจะไปรู้
เขาไม่รู้กฎจราจรไม่รู้กฎหมายบ้านเรา
ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ที่นี่ที่เดียวครับ